เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Tonkla ซี เอช นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคนในแคลนนะครับ เอ่อ ตามที่ท่านผู้ชมบอก นี่ คนในแคลนผม คนแรกเลยนะครับ ก็คือ ผมเป็นที่ปรึกษานะครับ ขอมอก้า นี่นะครับ ต่อไปคนที่สอง คนนี้นะครับ ต่อไปคนที่สามเลย คนนี้นะครับ ต่อไปคนที่สี่เลย คนนี้โอเค ต่อไปคนที่ห้า คนนี้นะครับ คนที่หก โอเค ต่อไปคนที่เจ็ด หัวหน้าแคนนะครับ คนนี้นะครับ ต่อไปคนที่แปด คนนี้นะครับ คนที่เก้า คนนี้นะ อืม คนที่สิบ นี่ ต่อไปคน คนที่สิบเอ็ด โอเค คนที่สิบสอง โอเค คนที่สิบสาม โอเค คนที่สิบสี่ คนที่สิบห้า โอเค คนที่สิบหก โอเค คนที่สิบเจ็ด เอ้ย คนนี้ คนนี้ คนที่สิบเจ็ด คนนี้ คนที่สิบแปด คนที่สิบเก้า คนที่ยี่สิบ คนที่ยี่สิบเอ็ด คนที่ยี่สิบสอง คนที่ยี่สิบสาม คนสุดท้าย โอเค ครบแล้วครับ ตามที่ขอ เออ ใครที่อยากเข้าแคนผมก็ขอมาได้นะครับ เม้นมาได้เลย นี่ ได้รับบัตรสร้างห้องแล้ว เลเวลสี่ นี่ นี่บัตรสร้างห้องเพิ่งได้เมื่อกี้ ได้ละ ได้ทุกวันเสาร์นะครับ เออ วันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
Chegou a hora,
ขอจบคลิปแล้วนะครับ
solta o som.
ไปแล้วครับ